ท่านอาจารย์สิงหา ตอนนี้ท่านกำลังโพสต์นะครับ action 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 โอเคนะครับ คุณแอดนะครับจากคณะเกษตรศาสตร์นะครับก็ได้มาคณะวิทย์ น้อง <laughs> คณะวิทย์เด้อนึกว่าน้องแอดป้าแป๋ว น้อง11เมื่อตะกี้นะนี่ป้าแป๋วอดีตคนคณะวิทยาศาสตร์นะครับ โอเคนะครับ เชิญนะครับเชิญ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  ไหนน้องแอดนะน้องแอด อ๋อ เราว่าเลยเอาท่านหัวหน้ามอมนะครับท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรนฤมลรัตนไพจิตรนะครับ ที่ปรึกษาโครงการขนาดนี้นะครับก็ได้นำต้นโกงกางนั้นมาปลูกเพื่อ ลงพื้นที่แล้วก็ คนของ อำเภอปากพนังนะครับมาเที่ยวนี้ด้วยน้องสมรนะครับของคณะเทคโนโลยีการจัดการนะครับได้มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้นะครับเชิญครับเชิญครับ